คนละหน้ากันเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้พ่อแก่กับน้อง Jin มาเที่ยวเยาวราช
ใช่ครับ
แล้วก็อากาศร้อนมากเมื่อกี้เราไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้ใช่ไหม
ใช่
แต่ว่า
ร้อนมาก
แต่ว่าเราจะไปล่องเรือที่แม่น้ำเจ้าพระยากัน เดี๋ยวพาเพื่อนๆติดตามวาซาเบะอะไรนะ
วาซา เบะใช่ครับ
<laughs> โอเค เดี๋ยวไปพร้อม
วาซาบิ
เดี๋ยวไปพร้อมกับพ่อแก่นะครับกับน้อง Jin นะ โอเค
ใช่ครับ
เพื่อนๆตอนนี้ Jin ครับผมก็มาอยู่ที่เอเชียทีคแล้วนะครับ Jin สนุกไหมครับ Jin
สนุกครับ
อยู่กับพี่เบสนะเนี่ยโอ้พี่เบสนะพี่เบสเป็นเพื่อนพี่เบสมาเที่ยวด้วยเนี่ยโอเคโห อยู่ที่มันจะมีชิงช้าชิงช้าตรงโน้นเห็นไหมเนี่ย โหเดี๋ยวเพื่อนๆมาดูชิงช้าด้วยกันนะครับนะ Jin นะ โอเคไปเล่นกันนะครับเพื่อนๆครับเอ็น บอกเพื่อนว่าไงเดี๋ยวเราขึ้นมาที่ไหนขึ้นมา
เดี๋ยวเราขึ้นเรือ
ขึ้นข้างบนขึ้นเรือแต่ว่าเมื่อกี้เราไปเดี๋ยวเราก็มีขึ้นชิงช้าใช่ไหม
ใช่ครับ
ขึ้นชิงช้าเราขึ้นเรือ
สนุกมากเลยครับ
สนุกมากโอเคครับผมเดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อนะครับเพื่อนๆคร
ครัับ
บ
โอ้ย
อืม
เจ็บ ท้อง
What's up
เบสน่ะยอยักษ์ย่างเนย
What's up โอโอโอเคกินได้หมดก่อนกินได้หมดก่อน
แต่เมื่อกี้ก็ไปแฉะมาที
อ่าห้าหลอดห้าหลอด
อ่ะเอาเร็ว
ถึงว่ามันจะต้องเป็นห้องแอร์
ต่อเลยครับ บอกเพื่อนว่าไงครับ
กดอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระทืบไลค์กดกระดิ่ง
อื ม โอ้สุด
อืม
อันนี้สอนสอนไว้แล้วคือซ้อมไว้แล้ว
ยอด เออ ทำไปแล้ว
โอเคตอนนี้ Jin อยู่ไหนครับ Jin อยู่ชิงชิงช้า
อยู่ ชิงช้าสวรรค์
ชิงช้าสวรรค์ที่กรุงเทพนะครับ
อืม
Jin มาเที่ยวนะ มาเที่ยวกับพี่ๆนะนะหลายคนเลย
เรามาทำคอนเทนต์ใช่ไหมเนี่ย
มันมันมีที่นี่แล้วขึ้นเรือสำราญมันมีที่อื่นปะ
ไม่มีแล้วหุยมีโอ้ยพกปืนด้วยอ่ะตายแล้วเนี่ย
Jin มันคืออะไรโลกคืออะไรนะเฮ้ยอะไรนะโลก ฮะ อ๋อมีแมงมุมยักษ์ด้วยนะมีแมงมุมยักษ์แล้วก็มีอะไรมีตัวนั้นลอยๆอยู่ด้วยเออ เออน่าเล่นดีเล่นอะไรลูกเอาไว้ให้ดูใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกดีกว่านะลูกนะ โอเคเจน ตอนนี้เรากินจินกินไส้
กินฮอทดอกแล้วครับสองอันแล้วครับ
ไปกี่อัน สองอันแล้วเดี๋ยวรอรอไปขึ้นเรือนะเพื่อนๆนะ
ครับ
เรามาเที่ยวสนุกไหมวันนี้
สนุกมากเลยครับ
โอ้มานั่งชิงช้าเลยนะ อะไรอีกบอกเพื่อนว่าไงอีกวาซาเบะ
วาซาบิเอ้ยวาซาบิ
วาซาเบะใช่ไหมโอเค เดี๋ยวไปต่อกันนะเพื่อนๆครับ
คร
โอัเค
บ
let's go let's go
Let's go.
โอ้มีตุ๊กตา มีรูปปั้นเลยป่ะจินรูปปั้นเนาะ รูปปั้นอะไรลูกรูปปั้นเหมือนคนจีนไหม อันนี้สีแดงเหมือนคนจีนใช่ไหมครับจิน แล้วฝั่งนี้แหละครับจิน อันนี้เป็นอะไรเป็นทหารใช่ไหม เป็นทหารด้วยใช่ไหมโอ้เรามีนับ นับดูมีเยอะไหมลูก กี่ตัวหรอรูปปั้นกี่ตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด หอคอยได้เหรอ มีหอคอยด้วยเนี่ยโอเค โอเคโอ้โหจีนของเพื่อนไหนแล้วเดินนั่นหน่อยแล้วชอบไหมครับ โอเคมันเป็นมันเป็นวงไฟใช่ไหมลูก วงไฟมอนเพื่อนมาแล้วนะโอ้เดินมาเดินมาเดินเดินถอยหลังเดินถอยหลังแล้ว สนุกมากๆเลยเพื่อนๆครับ เดินมาแล้วเดี๋ยวจินเตรียมขึ้นเรือนะครับ
ครับ
โอเคบอกเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ให้จินด้วยนะ
ครับ
โอเคเรารอเรือนานไหม โอเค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 เดี๋ยวรอขึ้นเรือนะครับ
ครับ